สวัสดีครับผมศาสนาจารย์ธิคุณภาพเสน่ห์เป็นศิษยาภิบาลอาวุโสคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ภูเก็ตครับ วันนี้ดีใจมากครับที่จะได้มาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าสั้นๆให้กับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ผมขอแบ่งปันในพระคัมภีร์มาระโกบทที่สี่ข้อสามสิบห้าถึงข้อที่สี่สิบเอ็ดผมจะอ่านนะครับ เย็นวันนั้นพระองค์ได้ตรัสแก่เหล่าสาวกทั้งหลายว่าให้พวกเราข้ามไปฝั่งข้างโน้นเถิด เมื่อลาประชาชนแล้วเขาจึงเชิญพระองค์เสด็จไปในเรือที่พระองค์ ประทับอยู่นั้นและมีเรืออีกหลายลำไปด้วย และพายุใหญ่ได้บังเกิดขึ้นและคลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือจนเรือจวนจะเต็มอยู่แล้ว ฝ่ายพระองค์บรรทมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือเหล่าสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่าอาจารย์เจ้าข้า ข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังจะจมอยู่แล้วท่านไม่เป็นห่วงบ้างหรือ พระองค์จึงทรงตื่นขึ้นห้ามลมและตรัสแก่ทะเลว่าจงสงบเงียบสิ แล้วลมก็หยุดคลื่นก็สงบเงียบทั่วไป พระองค์จึงตรัสกับเขาว่าทำไมเจ้ากลัวเจ้าไม่มีความเชื่อหรือฝ่ายเขาก็เกรงกลัวหนักหนาและพูดกันและกันว่าท่านผู้นี้เป็นผู้ใดหนอจนชั้นลมและทะเลก็เชื่อฟังท่าน หัวข้อที่ผมอยากจะแบ่งปันในวันนี้เรียกว่าจงข้ามไปฝั่งนู้น สิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานั้นคือพระเยซูและสาวกนั้นกำลังรับใช้พระเจ้า อยู่ที่เมืองคาเปอรนาอุมที่ชายฝั่ง และ เป็นเมืองของคนยิวและสาวกก็คุ้นเคยดีมีวัฒนธรรมเดียวกันพูดภาษาเดียวกันสาวกคุ้นเคยมากกับการรับใช้อยู่ที่ชายฝั่งคาเปอรนาอุม แต่แล้ววันหนึ่งพระเยซูก็บอกกับสาวกว่าให้ข้ามไปฝั่งข้างนู้นเถิดถ้าเราดูใน บทที่ห้าเราก็จะรู้ว่า ฝั่งข้างนู้นที่พระเยซูอยากให้สาวกข้ามไปก็คือ เมืองเกลาซาหรือเมืองกาดาราซึ่งเป็นเมืองของคนต่างชาติไม่ใช่เมืองของคนยิวซึ่งมีวัฒนธรรมที่แตกต่างมีภาษาที่แตกต่างและมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องแตกต่างและต้องปรับตัวสาวกอาจจะไม่อยากไปที่นั่นเท่าไหร่นักเพราะเขาต้องปรับตัวกับสิ่งต่างๆเหมือนกับเราก็เช่นเดียวกันเรามักจะเป็นคริสเตียนแล้วเราชอบที่จะนั่งอยู่ในคริสตจักรของเรา อยู่ใน comfort zone ของเราเราอาจจะไม่ค่อยอยากที่จะไปประกาศข่าวประเสริฐเราไม่ค่อยอยากจะไปเล่าเรื่องของพระเยซูให้กับคนที่เราไม่คุ้นเคยคนที่เราไม่รู้จักมาก่อนฟังแต่ว่า พระเยซูบอกว่าอย่าให้เรานั่งอยู่ที่ที่เรารู้สึกสะดวกสบายแต่ให้เราไปที่เราไม่เคยไปไปที่เราไม่รู้จักไปสู่คนที่แตกต่างจากเรา ในที่สุดสาวกก็ นั่งเรือไปกับพระเยซูพี่น้องครับเมื่อเราตัดสินใจเชื่อฟังพระเจ้า บางครั้งนั้นก็อาจจะไม่ใช่ต้องราบรื่นเสมอไป สาวกถ้าเขาไม่ต้องเชื่อฟังพระเยซูเขาคงจะมีชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบายไม่ต้องเจอคลื่นไม่ต้องเจอลมไม่ต้องเจอมรสุมแต่เมื่อเขาเชื่อฟังพระเยซูเขาต้องเจอกับคลื่นลมมรสุมน้ำไหลเข้ามาในเรือ จนเรือนั้นจวนจะเต็มอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อเราบอกว่าถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าหรือถ้าทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าแล้วทุกอย่างจะราบรื่นเสมอไปอันนี้ก็ไม่เป็นความจริงเพราะแท้จริงแล้วการที่สาวกเจอปัญหาเจอคลื่นลมทะเลนั้นไม่ใช่ เกิดจากอะไรเลยแต่เกิดที่เขาเชื่อฟังพระเจ้านั้นเชื่อฟังพระเจ้าบางครั้งก็ราบรื่นเชื่อฟังพระเจ้าบางครั้งก็เจอปัญหาคลื่นลมมรสุมพัดผ่านเข้ามา แต่สิ่งหนึ่งหนึ่งก็คือเรารู้เลยว่าเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าแม้เจอปัญหาเนี่ยพระเจ้าอยู่กับเรา และพระเจ้าจะแก้ไขปัญหาให้กับเราปัญหาเกิดขึ้นจริงครับมรสุมเกิดขึ้น น้ำเข้ามาในเรือเรือจวนจะเต็มแต่พี่น้องสังเกตนะครับว่าเมื่อสาวกเชื่อฟังพระเจ้าเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น พระเจ้าเป็นคนแก้ไขให้สาวกไม่ได้แก้ไขปัญหานั้นด้วยตัวเองสาวกเพียงแต่นำปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นไปบอกให้กับพระเยซู อย่ากลัวปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่เราจะเชื่อฟังพระเจ้า แต่จงกลัวปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่เราไม่เชื่อฟังพระองค์ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าจะรับทรงรับผิดชอบเหมือนที่พระองค์ทรงรับผิดชอบไม่ให้เรือนั้นจมลงไปปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่เราไม่เชื่อฟังพระเจ้าเราเองต้องเป็นผู้รับผิดชอบและได้รับผลจากการไม่เชื่อฟังพระเจ้านั้นของเราในที่สุดพระเยซูก็ช่วยแก้ปัญหาให้กับเหล่าสาวก เรือก็ไม่จมและแล่นไปจนถึงฝั่งนู้นก็คือเมืองเกลาซา มีอะไรรออยู่ที่ฝั่งนู้นครับเมื่อพระเยซูบอกกับสาวกว่าจงข้ามไปฝั่งนู้นมีอะไรรออยู่ที่ฝั่งนู้น เมื่อพระเจ้าเรียกให้เราเชื่อฟังพระเจ้าให้เราทำบางสิ่งบางอย่างมีบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเราแล้วรอคอยเราอยู่ พระคัมภีร์พูดเลยบอกว่าเมื่อเรือของสาวกเรือของพระเยซูไปจอดอยู่ที่ฝั่งนั้น ในข้อห้า พอพระองค์เสด็จขึ้นจากเรือมีคนหนึ่งจากอุโมงค์ฝังศพมีผีโสโครกสิงได้มาพบพระองค์เมื่อพระเจ้าเรียกร้องให้เราทำอะไรเราเชื่อฟังพระองค์พระองค์จะหางานให้กับเราทำพระองค์ทรงจะจัดเตรียมคนให้กับเราอย่างแน่นอนเมื่อสาวกไปถึงเมืองเกลาซาเขาเจอคน ที่ต้องการที่จะ รู้จักกับพระเจ้าคนที่ไม่ได้ยินข่าวประเสริฐมาก่อนเลยคนต่างชาติลักษณะของคนที่อยู่ฝั่งข้างนู้นเป็นอย่างไรลักษณะของคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าในสังคมที่พวกเราอยู่เป็นอย่างไรเราเห็นจากพระคัมภีร์ตอนนี้สามประการด้วยกันประการที่หนึ่งนั้นเขาเป็นคนที่อยู่ใต้อิทธิพลของมารซาตานผู้ชายคนนี้ถูกผีสิงผู้ชายคนนี้ถูกผีมากกว่า หกพัน ตัวเพราะว่าเมื่อพระเยซูถามว่าเจ้าชื่ออะไรเขาบอกว่าเขาชื่อกองกองของทหารโรมันนั้นมีทหารประมาณ หกพัน คนดังนั้นผู้ชายคนนี้นั้นถูกผีสิงอยู่ประมาณ หกพัน คนคนที่อยู่ฝั่งข้างนู้นคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าคนที่ไม่รู้จักกับพระเยซูอยู่ใต้อิทธิพลของผีมารซาตานมีวิญญาณชั่วอยู่ในเขาพระคัมภีร์บอกว่าชาวโลกทั้งสิ้นอยู่ใต้อานุภาพของมารร้ายเขาอาจจะมีผีเรื่องของการล่วงประเวณีก็อาจจะมีผีเรื่องของการโลภมีผีเรื่องการไม่ให้อภัยมีผีเรื่องเอ่อความโกรธมีผีต่างๆที่ควบคุมชีวิตของเขาอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าลักษณะของคนในโลกนี้อยู่ใต้อิทธิพลของอำนาจของมารร้ายนั่นคือลักษณะที่หนึ่งลักษณะที่สองคือเขาถูกปฏิเสธจากสังคมพระคัมภีร์ได้บอกว่าคนคนนี้นั้นไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านแต่คนคนนี้ต้องมาอยู่ในอุโมงค์เขาถูกคนในสังคมปฏิเสธเพราะเขาแตกต่างคนในโลกนี้หลายคนมีปัญหามากมายเพราะถูกปฏิเสธจากสังคมบางคนถูกปฏิเสธจากครอบครัวบางคนถูกปฏิเสธจากเพื่อนร่วมงานบางคนถูกปฏิเสธจากคนที่อยู่รอบๆตัวของเขาเพราะว่าเขาแตกต่างเขาจึงถูกปฏิเสธอาจจะเป็นแตกต่างทางด้านการศึกษาแตกต่างทางด้านเอ่อเอ่ออาชีพหรือความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมอยู่ในภาคที่แตกต่างจากเราก็อาจจะถูกดูถูกอาจจะถูกปฏิเสธและการปฏิเสธนี่เป็นรากที่ทำให้คนนั้นเจ็บปวดมากคนในโลกนี้คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าถูกปฏิเสธและเขาเจ็บปวดมากเราที่เป็นคริสเตียนต้องบอกเขาว่าพระเจ้าไม่ปฏิเสธเขาพระเจ้ารักเขาพระเจ้ายอมรับเขาในสภาพที่เขาเป็นแม้คนในสังคมจะปฏิเสธเขาแต่พระเจ้าจะไม่ปฏิเสธเขาสิ่งที่แสดงว่าพระเจ้าไม่ปฏิเสธเขาคือพระองค์มาตายที่ไม้กางเขนไถ่บาปแทนเขาเราต้องบอกเขาครับและประการสุดท้ายของคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าที่อยู่ในสังคมคนจะต้องไปหาก็คือคนที่ทำร้ายตัวเองผู้ชายคนนี้เชือดเฉือนเนื้อตัวเองเชือดเนื้อตัวเองคนในโลกนี้ทำร้ายตัวเองโดยเขาไม่รู้ตัวมาก่อนทำร้ายตัวเองด้วยการใช้ยาเสพติดทำร้ายตัวเองด้วยการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้แบบไร้เป้าหมายไว้วัตถุประสงค์อยู่ไปวันๆหนึ่งไม่รู้จะอยู่ไปทำไมนี่คือการทำร้ายตัวเอง เราที่เป็นลูกของพระเจ้าเราต้องไปบอกคนต่างชาติเราต้องไปบอกคนที่รู้ว่าอย่าทำร้ายตัวเองอีกต่อไปเขาทำร้ายตัวเองเพราะเขาเห็นว่าตัวเองไม่มีคุณค่าคนที่เห็นว่าตัวเองมีคุณค่าชีวิตมีคุณค่าจะไม่ทำร้ายตัวเองเราต้องไปบอกเขาบอกว่าชีวิตของเขามีคุณค่าเพราะว่าพระเจ้ามาตายที่ไม้กางเขนไถ่บาปแทนเขาพี่น้องครับนี่คือหัวข้อข้ามไปฝั่งนู้นอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าออกจาก ห้องสี่เหลี่ยมของคริสตจักรของเราออกไปจากคริสตจักรของเราเพื่อไปประกาศข่าวประเสริฐกับคนในโลกไปบอกเขาว่าพระเจ้าทรงรักเขาข้ามไปครับเขาต้องการความรักของพระเจ้าจากเราขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ